ดูคลิปเยี่ยมชมโครงการก่อนที่คุณจะไปดูบ้านและคอนโดมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เรามาดูอสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้กำลังมีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่สูงมากๆ และที่นี่ ดีคอมเพล็กซ์ศรีราชานิคมปิ่นทอง1ก็มีคอนเซปต์การออกแบบโครงการที่สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจด้วย เขาบอกว่าซื้อที่นี่ 1 ได้ถึง 2 ธุรกิจจะเป็นยังไงเดี๋ยวได้ดูแน่นอน แต่ตอนนี้มาดูทำเลที่ตั้งของโครงการก่อนค่ะ ถนนด้านหน้าก็คือถนนทางเข้านิคมอุตสาหกรรมปิ่นทอง1นะคะ เรียกว่าที่ตั้งโครงการเนี่ยแทบจะตรงข้ามกับทางเข้านิคมเลยทีเดียว ซึ่งในนิคมมีคนทำงานอยู่เป็นหมื่นคนค่ะ นั่นคือลูกค้าของเราและการเดินทางก็สะดวกสบายค่ะ เพราะว่าห่างจากมอเตอร์เวย์สาย 7 เพียงแค่ 300 เมตรเท่านั้นเอง จะเข้ามาดูกิจการเข้ามาดูร้านค้าก็สะดวกสบาย เข้าไปดูอนาคตของเรากันค่ะ ดีคอมเพล็กซ์ศรีราชานิคมปิ่นทอง1นะคะ เป็นโครงการอาคารพาณิชย์กึ่งอพาร์ตเมนต์ค่ะจำนวนทั้งหมด 115 ยูนิต ความแตกต่างอย่างแรกของที่นี่เลยก็คือ พื้นที่ด้านหน้าโครงการค่ะ จะเห็นว่าเขาเตรียมพื้นที่ส่วนกลางสำหรับจอดรถได้ถึง 300 กว่าคันเลยทีเดียว และด้านหลังของอาคารพาณิชย์กึ่งอพาร์ตเมนต์ที่นี่เขาก็จะมีช่องว่างไว้ระยะสัก 3 เมตรค่ะ ให้คนที่เช่าอยู่อาศัยข้างบนเนี่ยสามารถขับรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดที่ด้านหลังของอาคารได้อย่างสะดวกสบาย นี่แหละค่ะคือคอนเซปต์ซื้อ 1 ได้ถึง 2 ธุรกิจ เพราะว่าด้านล่างของอาคารเราก็สามารถทำกิจการร้านค้าหรือว่าธุรกิจส่วนตัวของเราได้อย่างสะดวก ส่วนชั้น 2 ชั้น 3 ที่นี่เขาจัดเตรียมไว้ให้เราทำห้องเช่าได้ทันที จะเป็นยังไง เดี๋ยวมีตัวอย่างมาให้ดูมาค่ะ นี่คืออาคารในรูปแบบที่เรียกว่า D Resident ค่ะ เป็นอาคารสูง 3 ชั้นนะคะ หน้ากว้าง 5 เมตร พื้นที่ใช้สอยรวมทั้ง 3 ชั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 200 ตารางเมตรค่ะ พื้นที่ชั้นล่างตรงนี้เห็นไหมคะ เขาทำเป็นห้องเปิดโล่งไว้แบบนี้เลย แล้วก็ได้ความปลอดโปร่งมากๆ เพราะว่า floor to ceiling ของชั้นนี้ 4 เมตร โอ้โห ไม่ว่าจะทำกิจการค้า ร้านกาแฟ ร้านอาหาร หรือว่าเป็นออฟฟิศส่วนตัวเนี่ยสะดวกสบายมากๆ เพราะว่าด้านหลังก็มีห้องน้ำให้ 1 ห้อง นี่ค่ะ เป็นห้องน้ำที่ประโยชน์ใช้สอยครบเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นส่วนแห้งหรือว่าส่วนเปียกสามารถแยกได้อย่างสะดวกสบาย และความพิเศษอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่เลย นี่คือประตูพิเศษ มีบานตรงนี้ 1 บานนะคะ แล้วก็ด้านหลังด้านนี้ค่ะ นี่ มีอีก 1 บาน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำห้องเช่านะคะ ผู้เช่าก็สามารถเข้าทางด้านหลังอย่างที่บอก ขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาปุ๊บ มีลานซักล้างกว้าง 4 เมตร เข้ามาจอดมอเตอร์ไซค์ได้ แล้วก็สามารถเดินขึ้นไปชั้นบนได้ โดยที่ไม่ต้องไปข้องเกี่ยวกับร้านค้าของเราข้างล่างเลย สะดวกจริงๆ ขึ้นไปดูต่อค่ะ Layout บนชั้น 2 และชั้น 3 นี้จะเหมือนกันนะคะ เขาจะกั้นห้องไว้เป็นห้องด้านหน้าแล้วก็ห้องด้านหลัง รวมทั้งหมดก็มี 4 ห้องนอน ทุกห้องนอนมีห้องน้ำในตัว มาดูตัวอย่างค่ะ นี่ค่ะ ทุกๆห้องนอนจะได้พื้นที่ประมาณ 27 ตารางเมตรนะคะ ก็คืออพาร์ตเมนต์ดีๆ สักห้องหนึ่งนั่นเอง ซึ่งมีทั้งระเบียงส่วนตัว แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายเนี่ยทางโครงการเขาจัดเตรียมเอาไว้ให้เสร็จสรรพ พร้อมปล่อยเช่าได้ทันที แล้วตรงนี้ก็ยังมีที่สำหรับตากผ้าได้ด้วย แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ ทุกห้องมีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำที่สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนแห้งแล้วก็ส่วนเปียกอยู่ด้านนี้ ทุกห้องมีแบบนี้หมดเลย ดีคอมเพล็กซ์ศรีราชานิคมปิ่นทอง 1 ถือว่าเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าทำเลที่ตั้งเนี่ยอยู่ใกล้กับพื้นที่แหล่งงานขนาดใหญ่ ที่กำลังมีความต้องการห้องพักห้องเช่า อีกจำนวนมหาศาลเลยทีเดียว และตัวโครงการเองเขาก็ออกแบบอาคารพาณิชย์กึ่งอพาร์ตเมนต์ให้คุณสามารถทำธุรกิจได้ในทันทีได้อย่างสะดวกสบายด้วย เพราะว่าตอนนี้โครงการสร้างเสร็จทั้งหมดแล้ว เข้ามาดูค่ะ เขาจะมีเจ้าหน้าที่โครงการคอยให้คำแนะนำในเรื่องของการทำธุรกิจ แล้วก็การลงทุนของคุณด้วย ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวค่ะ ดีคอมเพล็กซ์ศรีราชา นิคมปิ่นทอง 1 วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ